สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ <coughs> ขออนุญาตไอกระแอม เช้าของวันจันทร์ที่หนึ่งเดือนธันวาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเจอกัน ในบรรยากาศที่ผมไม่รู้ว่าในกรุงเทพเป็นยังไงบ้างนะครับห่างเหิน จากการเดินทางยามเช้ามานาน เดือนนี้ก็จะเป็นเดือนที่สิบสองแล้วก็จะครบปีแล้วนะครับ ผมไม่ได้ออกเดินทางตอนเช้ามาตั้งแต่วันที่หนึ่ง มกราคมปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังจากที่ไม่ต้องไปทำงานที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยแล้วนะครับ ผมไม่ได้เป็นข้าราชการนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งเพียงแต่ว่าไป เอ่อไปจัดรายการให้พรรคพวกเพื่อนฝูงกันทำนองนั้น เมื่อก่อนต้องออกจากบ้านตั้งแต่ ตีห้า ซึ่งแปลว่าต้องตื่นตีสี่ครึ่ง ออกตีห้าขับรถแบบความเร็ว สูงมากประมาณ เจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง เพื่อเดินทางไปทำงานที่ถนนวิภาวดีรังสิต ไปถึงปุ๊บเนี่ยก็ประมาณสักตีห้าครึ่งไม่เกินนะครับ ตีห้าครึ่งไปถึงอากาศมันก็เย็นๆแต่มันก็โอเคนะฮะพูดถึงว่าผมก็ไปแอบใช้ห้องใช้แหบใช้หับอะไรของเขาเนี่ยอย่าบอกว่าแอบเลยเขาก็รู้กันหมดแหละเห็นผมนั่งอยู่เขาก็รู้แล้วผมทำอะไร ก็จะใช้ห้องอยู่ประมาณสักสองชั่วโมงจนถึงแปดโมงเช้า ลงมาแล้วก็จะไปพูดคุยกับคนโน้นคนนี้เขาแล้วแต่เรื่อยๆนะครับ แล้วก็เข้ารายการ เสร็จจากรายการปุ๊บสิบเอ็ดโมงก็ไปที่เซ็นทรัลพระรามเก้าผมไปเซ็นทรัลทุกวันนะครับแต่มันเล่นไป แต่ไม่ได้ไปซื้อของนะครับอย่าคิดว่าร่ำรวยอะไรไปออกกำลังกายเพราะมันมี มีคลับอยู่ที่นั่นนะครับ ออกกำลังกายเสร็จก็ประมาณสัก บ่ายโมงบ่ายสองประมาณนี้แล้วแต่ว่ามีงานหรือเปล่าก็เข้ามาทำงานต่อตอนบ่ายสามโมงถึงสี่โมงเย็น พอเสร็จสี่โมงเย็นปุ๊บผมต้องรีบเพ่นขึ้นทางด่วนครับท่านผู้ชมครับ เพราะว่าสี่โมงครึ่งเนี่ยหน่วยราชการเขาจะเลิกงานกัน รถมันก็จะแห่กันออกมาจากอาคารสำนักงานต่างๆแล้วก็มาอัดแน่นกันบนถนนเกือบจะทุกสายของกรุงเทพมหานคร ก็จะเป็นอย่างนี้เรื่อยๆมานะครับเป็นระยะระยะ ก็หลายปีอยู่เหมือนกันแต่ว่าปีนี้ทั้งปีเนี่ยผมไม่ได้ตื่นเช้าอีกเลยไม่ได้เคยต้องตื่นตีสี่ครึ่งอีกเลยมีเฉพาะช่วงแรกๆที่มันยังปรับตัวไม่ได้เท่านั้นแหละครับท่านผู้ชมครับ พอปรับตัวไม่ได้เนี่ยช่วงแรกๆเราก็เลยเลื่อยเปื่อยไปนะครับไปทำงานอะไรไปก็ว่าไป ฟังไปทำงานไปค่ะดีครับอย่ายิ้มนะครับถ้าเกิดผมพูดอะไรออกมาเดี๋ยว ลูกน้องหรือว่าเจ้านายเขาเห็นเข้าเนี่ยเขาอาจจะ เข้าใจผิดหรืออาจจะถามว่าดูอะไรอยู่อะ <laughs> ไม่ดีไม่ดี พูดถึงการทำงานในหน่วยราชการเนี่ยบางที เราก็ต้องเข้าใจบริบทของเขานะครับผมทำงานท่ามกลางคนสีแดงที่มันเปลี่ยน <laughs> มันเปลี่ยนรัฐบาลปุ๊บไอ้พวกสีแดงก็เข้ามา ไอ้นั่นแหละครับไอ้ฝั่งตรงข้ามนั่นแหละครับที่มันยุบไปยุบช่องไปนะครับแล้วก็ให้คนออกเสร็จแล้วปั๊บก็เปลี่ยนตรงนั้นให้กลายเป็นที่ทำการของพรรคเพื่อไทยในปัจจุบันนี้ ผมไม่ไปยุ่งเลยกับเขาหรอกครับเขาก็เข้ามาทำงานของเขาทำงานที่ฝั่งทีวีแต่ถึงเวลากินข้าวมันต้องไปเจอกันประมาณเก้าโมงกว่าๆเนี่ยต้องไปเจอกันเกือบทุกวันแหละ แต่ก็ไม่ได้คุยไม่ได้ทักทายกันเพราะว่าผมก็ไม่ได้สนใจไม่ได้อยู่ในสายตาอยู่แล้วนะครับส่วนเขาจะอยู่ในสายตาหรือเปล่า อันนี้ผมตอบไม่ได้ท่านผู้ชม ก็แล้วแต่ว่าจะคิดกันยังไงแต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ย ก็อยู่ด้วยกันนั่นแหละครับไม่มีปัญหาอะไรถึงเวลาผมก็ออกมาก็แค่นั้นเองพอถึงเวลาปุ๊บผมไม่ได้ทำงานตรงนั้นแล้วไม่มีใครเขาจ้างผมแล้วผมก็ต้องกลับมาทำในจุดที่เป็นจุดตั้งต้นของตัวเองคือการมาทำช่องของตัวเอง ตอนแรกเนี่ยผมก็ไม่ได้ตั้งใจนะครับท่านผู้ชมครับที่จะเปิด เปิดตัวใช้คำนี้ดีกว่าผมกะว่าผมจะใช้เสียงผมอย่างเดียวเนี่ยในการอ่านคอลัมน์อ่านข่าวไอ้นู่นไอ้นี่ทำเป็นพอดแคสต์ไปอะไรก็ว่าไป แต่มันมีมนุษย์อยู่คนหนึ่งชื่อว่าอาร์ต <laughs> อันทิชาน อาร์ตเนี่ยเป็นคนเป็นคนบอกผมว่าพี่โต้ง พี่โต้งควรจะทำ ช่องของตัวเอง แล้วก็อีกคนหนึ่งที่พูดว่าผมควรจะเป็น commentator ได้แล้วเนี่ยก็คืออาจารย์เสรีวงษ์มณฑา นะครับ ผมก็นั่งทบทวนว่าผมจะเอาอะไรไปพูดนักหนาวะผมนึกถึงตัวเองนะท่านผู้ชม เวลาตั้งชั่วโมงหนึ่งนี่มันไม่ใช่น้อยๆนะ แล้วจะเอาอะไรไปพูดอะผมคือเราไม่ได้อยู่ในสนามข่าวก็จริงนะครับแต่ว่าเราอยู่ข้างในเนี่ย พูดง่ายคืออยู่ใน center ของข่าวเนี่ยมันก็พอที่จะรู้พอที่จะคิดอะไรบางสิ่งบางอย่างได้ ผมก็เอาวะลองดูไหนๆก็ไหนๆละ มานั่งคิดมันมีอยู่มีอยู่ช่วงหนึ่งผมไปนั่งจิบกาแฟอยู่ที่ร้านแอมะซอน อ่านว่า Amazon นะครับไม่ใช่ Amazon นะครับ Amazon ผมก็ไปนั่งจิบกาแฟอยู่แล้วผมก็นั่งตัดงานของผมไปเรื่อยเปื่อยคิดนู่นคิดนี่คิดนั่นก็มานั่งคิด เออเว้ย เรา ทำงานมาตั้งสามสิบสามปี ปีหนึ่งมันมีสามร้อยหกสิบห้าวัน อ่ะลบออกไปสักแปดสิบวันนะเราหกสิบวันแล้วกันง่ายๆสามร้อยวันเนี่ยผมทำงานตลอดผมไม่เคยหยุดนะครับเมื่อก่อนมีลาพักร้อนผมก็ไม่เคยลา ยกเว้นผมป่วยนั่นแหละผมถึงจะไม่มาทำงาน ก็มานั่งคิดแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยทำไมเราจำเรื่องราวอะไรไม่ได้เลยเหรอ แล้วทำไมเราจะเอาเรื่องราวทั้งหมดที่เราเจอมาสามสิบสามปีเนี่ย มาเล่าให้ท่านผู้ชม ได้ฟังบ้างไม่ได้เชียวเลยผมก็มานั่งคิดในตัวเองนะ คิดไปคิดมาเสร็จปั๊บเอาวะลองดูไอ้อาร์ตมันก็ยุ <laughs> เรียกไอ้ได้เลยครับไม่เป็นไรรุ่นน้องเป็นรุ่นน้องที่โรงเรียนเก่าด้วยบังเอิญว่าก็ มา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 รู้จักกันดีกว่าเอางี้ดีกว่า ก็เลยเอาลองดูผมก็เลยลอง Live ครั้งแรก ทางบ้านนี้แหละครับบ้านดำนี่แหละครับท่านผู้ชมครับผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะผมเตรียมข้อมูลไว้เต็มไปหมดเลยนะพรึบเลยโอ้โหแบบข้อมูลเนี่ยพรึบเลยเนี่ยแต่มาอยู่ในนี้อยู่ในมือถือสุดน่ารักของผมเนี่ยดูอันนี้เป็นเคสด้านหลังนะฮะใครจะซื้อบอกนะครับรุ่นนี้ไม่มีขายแล้วในท้องตลาดบอกได้เลย <laughs> ผมก็มานั่งรวบรวมข้อมูลแล้วผมก็ Live วันแรกผมซัดไปสามชั่วโมงเต็มท่านผู้ชมครับ ก็มีคนดูอยู่ประมาณ สองร้อย ร้อยหรือสองร้อยเนี่ยไม่เยอะหรอกนะครับ ตอนนี้คนดูเนี่ยสี่ร้อยกว่าแต่ก็ผมมีคนดูอยู่สองร้อยผมก็อ่ะไม่เป็นไรวันแรกก็อย่างนี้แหละแล้วก็คุยเราไปเรื่อยๆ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 มันไปจบสามชั่วโมงได้ยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันท่านผู้ชม หลังจากนั้นเนี่ยผมก็เริ่มเกิดอาการที่เรียกว่าติดอกติดใจครับ ตามประสาคนที่ทำงานด้านสื่อด้านวิทยุโทรทัศน์มาโดยตลอดเนี่ยวันไหนมันไม่ได้พูดมันหงุดหงิดท่านผู้ชม <laughs> มันต้องพูดมันต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งมันต้องพูด อ่ะผมก็เลยทำมาเรื่อยๆจนกระทั่งบัดเนี้ยบัดเนี้ยวันที่หนึ่งธันวาคมอีกไม่กี่วัน มันก็จะครบปีคือวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคม ซึ่งท่านผู้ชมไม่ต้องกลัวนะครับ จะเป็นช่วงเทศกาลวันหยุดพักผ่อนวันหยุดเสาร์อาทิตย์ช่วงวันหยุดต่อเนื่องอะไรก็แล้วแต่ถ้าไม่จำเป็นจริงๆ เราเจอกัน ถ้าไม่ช่องดำก็ช่องแดงถ้าเป็นช่องดำสามโมงเช้าถ้าเป็นช่องแดงสามโมงเย็น วันนี้ผมไม่มีคิวที่แนวหน้านะครับเราจะมีหรือเปล่าก็ไม่รู้เขายังไม่ได้ติดต่อมาบางทีมีอยู่วันหนึ่งที่พี่ปองเขาต้องไปอำนวยความสะดวกเรื่องการ เอาของขึ้นรถเพื่อนำไปบริจาคให้กับพี่น้องภาคใต้เนี่ย น้องหมอนุ่นเนี่ยเขาก็โทรมาตอน สิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาที บอกพี่โต้งมาทันหรือเปล่าข่าวเที่ยง อืมได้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 คือข้อใดข้อดีอย่างหนึ่งของการจัดรายการออนไลน์เนี่ยทางแนวหน้าเนี่ยท่านผู้ชม คือเวลามันไม่ fix เป๊ะไงพอมันไม่ fix เป๊ะเสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็ขับรถไปถึงเลยนะครับภายในเวลาผมไปถึงประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีผมมีเวลาอีกประมาณยี่สิบนาทีในการเตรียมเนื้อเตรียมตัว แต่สุดท้ายผมไม่ได้เตรียมนะครับเพราะว่าระหว่างทางจะเข้าไปจากที่จอดรถไปจนถึงสตูดิโอหรือว่าห้องแต่งหน้าแต่งตาอะไรของผมเนี่ย ผมก็ต้องเจอคนโน้นเจอคนนี้เจอคนนั้นผมก็ต้องคุยคนโน้นคนนี้คนนั้นจนดูเวลาเอาแล้ววะเที่ยงแล้วผมก็เข้านั้นอย่างนั้นแหละหน้าตาผมก็ไม่แต่งหวีผมสามทีเสร็จเรียบร้อยเข้าอย่างนั้นแหละอันนี้เล่าความลับให้ฟังนะครับท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นเวลาเห็นหน้าตามาดูประหลาดประหลาดนี่ไม่ต้องแปลกใจหรอกครับบางทีเราเตรียมไม่ทันจริงๆเป็นภาวะฉุกเฉินนะครับก็เนี่ยครับทำงานแบบนี้มันก็สบายใจดี คืออย่างน้อยการที่เราเป็นเจ้านายของตัวเราเองเนี่ย มันจะทำให้เรามี มีความเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น มันก็เหมือนอย่างที่มี ผมเนี่ยเอาคลิป ไปออกทางบ้านสีฟ้าด้วยนะครับแล้วก็ออกช่องดำด้วย เมื่อกี้ผมก็เพิ่งเข้ามาดูนะครับมีคนมาขอเป็นเพื่อนกับผมปกติผมผมกดรับทุกคนนั่นแหละครับใครมาผมก็ยอมรับยอมรับยอมรับหมดแต่ว่าผมคุยไม่ไหวนะครับต้องกราบขออภัยด้วย ก็มีไอ้หมอนี่เข้ามาผมก็ไม่ได้อ่านนะครับผมไม่ได้ใส่แว่นนะผมกดยอมรับยอมรับไปเอ๊ะประโยคนี้มันแปลกๆเว้ยผมก็เลยหยิบแว่นขึ้นมาใส่ เขาบอกว่า คุณเกลียดเพื่อไทยผมก็เกลียดคุณ แต่เขาขอเป็นเพื่อนกับผมนะ ผมก็เอ้าผมกดไปแล้วไงทำไงวะช่างมัน <laughs> ผมจะบล็อกก็บล็อกไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ ถ้าจะส่งข้อความมาผมก็ไม่อ่านเท่านั้นเอง